กลั่นกรองติดตามการดำเนินโครงการ วันที่ 4 ตุลาคม 2567 สวพทบ จัดการประชุมหารือการดำเนินโครงการที่ได้รับเงินอุดหนุนจากกองทุนส่งเสริมด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือววน ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 3 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการวิจัยการพัฒนาระบบกล้องปัญญาประดิษฐ์สำหรับเฝ้าตรวจชายแดนพื้นที่กองกำลังนเรศวร 2. โครงการการศึกษาและพัฒนาต้นแบบชุดสายอากาศประกอบชุดวิทยุ HF 6000 โดยใช้หลักการ Spider Antenna และ 3. โครงการระบบประเมินคุณภาพและการประเมินการสะสมของสารพิษในอาหารสำหรับเลี้ยงพ่อพันธุ์ม้า การประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำคำรับรองการปฏิบัติตามเงื่อนไขของการอนุมัติงบประมาณด้านววน และให้การเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปตามแผนและเกิดประโยชน์สูงสุด วันที่ 10 ตุลาคม 2567 สวพทบ จัดการประชุมคณะกรรมการ วิเคราะห์และประเมินโครงการวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก หรือกวปทบ ครั้งที่ 1/68 โดยมีพลตรีระวีตั้งพิทักษ์กุล ผอ.สวพทบ เป็นประธาน โดยมีโครงการที่เข้ารับการพิจารณาทั้งสิ้นจำนวน 7 โครงการ แบ่งออกเป็น โครงการเริ่มใหม่จำนวน 3 โครงการ ขอรับการสนับสนุนทุน วช ได้แก่ 1. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการยกขนกระสุนปืนใหญ่ แบบถอดและติดตั้งได้ เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินในสนามรบ 2. โครงการนวัตกรรมต้นแบบการฝึกอบรมด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการก่อความไม่สงบในสังคมมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ตามหลักธรรมาภิบาล 3. โครงการออกแบบสร้างเครื่องป้องกันฝูงโดรนด้วยคลื่นไมโครเวฟกำลังงานสูง ขอปิดโครงการจำนวน 4 โครงการ แบ่งเป็นทุนวช 66 จำนวน 3 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการการศึกษาและพัฒนาต้นแบบชุดเชื่อมต่อระบบสื่อสารติดตามทางยุทธวิธีด้วยคลื่นวิทยุสื่อสารระบบ Radio over IP 2. โครงการวิจัยและพัฒนาระบบ Smart Alert Sensor ด้วยกระบวนการ Machine Learning เพื่อการเพิ่มประสิทธิภาพการแจ้งเตือนสถานการณ์สำหรับพื้นที่แนวชายแดน กองกำลังบุรพา 3. โครงการการพัฒนาระบบเรดาร์ตรวจจับอากาศยานไร้คนขับ เพื่อป้องกันฐานปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยง พร้อมระบบตัดสัญญาณควบคุมฉุกเฉิน และการแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟน และโครงการร่วมวิจัยจำนวน 1 โครงการ ได้แก่ โครงการการพัฒนาระบบปฏิบัติการ ควบคุมและสั่งการศูนย์ปฏิบัติการทางยุทธวิธี กรมทหารปืนใหญ่ วันที่ 18 ตุลาคม 2567 พลตรีระวีตั้งพิทักษ์กุล ผอ.สวพทบ และคณะ เข้าร่วมคณะทำงานบริหารจัดการ แผนงานการวิจัยและพัฒนา เพื่อดำรงสภาพยุทโธปกรณ์ของกองทัพสำหรับอุตสาหกรรมความมั่นคงและป้องกันประเทศ เพื่อติดตามและประเมินผลโครงการวิจัย และนวัตกรรมตามแผนงานประจำปี 2567 โครงการการศึกษาความเป็นไปได้ในการดำรงสภาพยุทโธปกรณ์ปืนใหญ่อัตราจรซีซ่า ซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์กิ่งการสุขณพิบาล สังกัดมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นหัวหน้าโครงการ ณ กองพลทหารปืนใหญ่ จังหวัดลพบุรี โดยนักวิจัยได้ดำเนินการศึกษาการทำงานส่วนประกอบต่างๆ ของระบบไฟฟ้าของยุทโธปกรณ์ปืนใหญ่อัตราจรซีซ่า ปนร. 52 ขนาด 155 มิลลิเมตร โดยเฉพาะส่วนประกอบสำคัญที่ชำรุด ได้แก่ ชุดกล่องควบคุมระบบ BGCA จอคอมพิวเตอร์ และระบบชี้ทิศทางอัตโนมัติ ซึ่งเป็นไปตามแผนงานรอบ 2 เดือน สำหรับแผนการดำเนินงานในระยะต่อไป ทีมนักวิจัยจะทำการศึกษาการรับส่งข้อมูล และ Data Flow ของปืนใหญ่อัตราจรซีซ่า โดยการดักสัญญาณระหว่างคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิง กับระบบต่างๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์ และเปรียบเทียบปัญหาของระบบการยิงของปืนใหญ่อีก 5 หน่วย ในลำดับต่อไป วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 พันเอกมนชัยดวงปัญญา รองผอ.สวพทบ รวมคณะติดตามและประเมินผลโครงการวิจัยและนวัตกรรม แผนงานการวิจัยและพัฒนา เพื่อดำรงสภาพยุทโธปกรณ์ของกองทัพสำหรับอุตสาหกรรมความมั่นคงและป้องกันประเทศ ปี 67 โครงการการขยายผลการวิเคราะห์ระบบเรดาร์ DR172 ADV เพื่อพัฒนาส่วนประมวลผลข้อมูลแบบใหม่ และส่วนแสดงผลสถานการณ์ทางอากาศ ไปสู่การผลิตที่เป็นมาตรฐาน ซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิ่งการสุขณพิบาล สังกัดมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เป็นหัวหน้าโครงการ ณ ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 4 ประจำพื้นที่ภาคใต้ สำหรับการดำเนินงานรอบ 4 เดือน นักวิจัยได้ดำเนินการปรับปรุงระบบตามข้อเสนอแนะของผู้ใช้งาน ซึ่งปรับแต่งส่วนติดต่อผู้ใช้งาน และทดสอบประสิทธิภาพการรับส่งข้อมูล การใช้งานแผนที่ทางทหาร การเข้ารหัส ถอดรหัสข้อมูล RASD ในสภาวะแวดล้อมที่หลากหลายขึ้น เพื่อทดสอบว่าระบบสามารถทำงานได้ปกติในทุกสภาพการใช้งาน แผนการดำเนินงานในระยะต่อไป นักวิจัยจะดำเนินการทดสอบการเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆ เช่น ระบบสื่อสารภายใน ระบบควบคุมการทำงานของอุปกรณ์อื่นๆ ระบบวิเคราะห์ข้อมูลและการรายงานผล โดยจะทดสอบตามมาตรฐาน MIL Standard พร้อมจัดทำคู่มือการใช้งาน วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 พลตรีระวีตั้งพิทักษ์กุล ผอ.สวพทบ เข้าร่วมประชุมติดตามและเยี่ยมชมการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเรดาร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ รวมกับคณะวช.เพื่อติดตามและประเมินโครงการวิจัยและนวัตกรรมแผนงานเรดาร์ปี 67 โครงการการพัฒนาออกแบบระบบวงจรกำลังสูงและสายอากาศภาคส่งสำหรับเรดาร์ตรวจจับระยะไกลเพื่อป้องกันภัยคุกคามด้านความมั่นคงของกองทัพซึ่งมีรองศาสตราจารย์ดร.ชาญชัยทองโสภาสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเป็นหัวหน้าโครงการณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือการติดตามความก้าวหน้ารอบ 6 เดือนคณะผู้วิจัยได้ออกแบบระบบเรดาร์กำลังงานสูงให้มีระยะการตรวจจับที่ไกลมากขึ้นและให้มีประสิทธิภาพการตรวจจับที่แม่นยำรวมทั้งได้ดำเนินการออกแบบสายอากาศของระบบเรดาร์ทั้งนี้ได้ปรับปรุงส่วนแสดงผลของระบบเรดาร์ให้ใช้งานง่ายแผนการดำเนินงานต่อไปคณะผู้วิจัยจะดำเนินการพัฒนาออกแบบและทดสอบสายอากาศรวมทั้งปรับปรุงโปรแกรมและดำเนินการทดสอบระบบต่อไป วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 พันเอกมนชัยดวงปัญญา รองผอ.สวพทบ รวมคณะวช.ในการติดตามและประเมินผลโครงการวิจัยและนวัตกรรมแผนงานการวิจัยและพัฒนาเพื่อดำรงสภาพยุทโธปกรณ์ของกองทัพสำหรับอุตสาหกรรมความมั่นคงและป้องกันประเทศปี 67 โดยมีการประชุมติดตามจำนวน 3 โครงการดังนี้ 1. โครงการการขยายผลและทดสอบแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนสำหรับใช้งานในภารกิจทางทหาร ผลการดำเนินงานรอบ 6 เดือน ออกแบบและประกอบแพ็คแบตเตอรี่ พร้อมทั้งทดสอบประสิทธิภาพเบื้องต้น รวมทั้งได้ดำเนินการออกแบบห้องทดสอบด้านความปลอดภัยของแบตเตอรี่ตามหัวข้อที่จำเป็น เช่น การตกอย่างอิสระ การทนต่ออุณหภูมิ การลัดวงจรที่เกิดจากสิ่งเร้าภายนอก ซึ่งอยู่ระหว่างการจัดหาส่วนประกอบที่มีมาตรฐานเพื่อประกอบห้องทดสอบ โดยใช้ตู้คอนเทนเนอร์ แผนการดำเนินงานระยะต่อไป ทดสอบณสถาบันยานยนต์ สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ในเดือนมกราคม 2568 2. โครงการปรับปรุงประสิทธิภาพเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร ให้เป็นเครื่องยิงลูกระเบิดอัตราจร การพัฒนาระบบฐานสำหรับการติดตั้ง พร้อมทั้งเยี่ยมชมการสาธิต นวัตกรรมต้นแบบระบบเกี่ยวยก เครื่องยกกระสุนระเบิดคอ 120 มิลลิเมตร อัตราจรแบบเกี่ยวยก ผลการดำเนินงานรอบ 20 เดือน การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยมีข้อเสนอแนะเรื่องการวิเคราะห์รูปแบบของอุปกรณ์ยึดแท่น ยึดเครื่องยิงระเบิดเข้ากับยานพาหนะล้อยาง โดยไม่ให้เกิดความเสียหายกับรถบรรทุกหรือยานพาหนะแบบล้อยางของทบ.พร้อมด้วยการวิเคราะห์กำลังอัดโดยวิธีทำลายเพื่อจำลองแรงดันท้ายรังเพลิงกับองค์ประกอบของแท่นยึดเครื่องยิงลูกระเบิดเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมในรายงานวิจัยฉบับสมบูรณ์ 3. โครงการการวิจัยและพัฒนาระบบช่วยฝึกยานรบด้วยเทคโนโลยีโลกเสมือน ระยะที่ 2 ของกองพลทหารม้าที่ 3 พร้อมเยี่ยมชมระบบช่วยฝึกยานรบด้วยเทคโนโลยีโลกเสมือน จากระยะที่ 1 สู่ระยะที่ 2 ณ ม 6006 ค่ายศรีพัชรินทร์ จังหวัดขอนแก่น ผลการดำเนินงานรอบ 6 เดือน ออกแบบโครงสร้างซอฟต์แวร์ที่สามารถแสดงผลการฝึกจากเครื่องแม่ข่าย สามารถรับส่งข้อมูลระหว่างโมดูลอื่น โดยครูฝึกสามารถดูแลและควบคุมฉาก รวมถึงมอบหมายภารกิจจากภายนอก ฉากบูรณาการได้เรียบร้อยแล้ว แผนการดำเนินงานระยะต่อไป 1. พัฒนาซอฟต์แวร์กราฟิกในการสร้างฉากสถานการณ์ในระบบการเขียนโปรแกรมควบคุม และระบบลิงก์ข้อมูลฝั่งคอมพิวเตอร์กับชุด VR 2. พัฒนาระบบซอฟต์แวร์ลิงก์ช่องสัญญาณ โปรแกรมควบคุมวัตถุ และติดตั้งบนแพลตฟอร์ม พร้อมกับเชื่อมโยงและส่งข้อมูลในแต่ละโมดูล ติดตั้งบนอุปกรณ์ Metaverse Platform และบริหารจัดการบนเซิร์ฟเวอร์ รวมทั้งจัดหาชุดคอมพิวเตอร์แม่ข่าย และอุปกรณ์โลกเสมือน แสดงผลแบบ 360 องศา ชนิด Virtual Reality ซึ่งต้องจัดหาจากต่างประเทศในลำดับถัดไป ทดสอบ ทดลอง ระหว่างวันที่ 21-22 พฤศจิกายน 2567 พันเอกวชิรธร คองสุข รองผอ.สวพทบ และคณะ ร่วมสังเกตการทดสอบ ทดลองใช้งาน และพิธีมอบต้นแบบ ผลงานวิจัยเครื่องกรองอากาศสำหรับหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ ณ กรมวิทยาศาสตร์ทหารบก โดยเป็นผลงานที่ได้รับทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ภายใต้แผนงานการวิจัยและพัฒนา เพื่อดำรงสภาพยุทโธปกรณ์ของกองทัพสำหรับอุตสาหกรรมความมั่นคง และป้องกันประเทศ ประจำปี 2567 โครงการการพัฒนาตัวกรองอากาศสำหรับหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ มีรองศาสตราจารย์ ดร.สิริกาญจนา ทองมี สังกัดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นหัวหน้าโครงการ และมีกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกเป็นหน่วยใช้ ผลการทดสอบในห้องฝึกแก๊สวสทบ การทดสอบได้ให้กำลังพลวสทบ ที่เป็นครูฝึก เป็นผู้ทดสอบประสิทธิภาพเครื่องกรองอากาศจำนวน 4 นาย โดยใช้แก๊สน้ำตาเป็นสารในการทดสอบ ซึ่งผลการทดสอบกำลังพลสามารถปฏิบัติการได้ในพื้นที่เปื้อนพิษ โดยไม่มีการรั่วไหลของแก๊สน้ำตา พร้อมกันนี้ คณะผู้วิจัยได้ส่งมอบต้นแบบเครื่องกรองอากาศสำหรับหน้ากากป้องกันแก๊สพิษจำนวน 10 เครื่อง เพื่อทดสอบและทดลองใช้งาน รวมทั้งรายงานผลการใช้งานให้ทบ.ทราบต่อไป เผยแพร่ส่งเสริมงานวิจัย ระหว่างวันที่ 18-19 พฤศจิกายน 2567 สวพทบ นำผลงานวิจัยที่เป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบก รวมกับสถาบันอุดมศึกษาจำนวน 5 ผลงาน รวมจัดแสดงในงานนิทรรศการวิชาการ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปี 2567 ประกอบด้วย 1. เครื่องกรองอากาศสำหรับหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 2. แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับรถถัง VT4 โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น 3. ระบบอำนวยการยิงปืนใหญ่แบบเรียลไทม์ชี้เป้าด้วยอากาศยานไร้คนขับ โดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพ 4. ระบบอากาศยานไร้คนขับ สนับสนุนภารกิจทหารปืนใหญ่ โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และ 5. เครื่องป้องกันฝูงโดรน โดยคลื่นไมโครเวฟกำลังงานสูง โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ในการนี้พลตรีระวีตั้งพิทักษ์กุล ผอ.สวพทบ พร้อมคณะนักวิจัย ได้ร่วมเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยทรงรับฟังการกราบบังคมทูลถวายรายงานผลการวิจัย วันที่ 17 ธันวาคม 2567 พลตรีระวีตั้งพิทักษ์กุล ผอ.สวพทบ เป็นประธานในพิธีการเปิดการสัมมนา การส่งเสริมการวิจัยและพัฒนากองทัพบก ประจำปี 2568 เรื่อง แนวทางส่งเสริมการนำผลงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบกไปใช้ประโยชน์ การผลิตใช้งาน เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาการทางทหารของกองทัพบก ไปสู่การผลิตใช้งาน หรืออุตสาหกรรมป้องกันประเทศ รวมทั้งจัดทำแนวทางส่งเสริมวิธีการสร้างกระบวนการบริหารจัดการโครงการวิจัยและพัฒนาการทางทหารของกองทัพบก ให้เป็นแนวทางไปสู่การผลิตใช้งานอย่างเป็นรูปธรรม ระหว่างวันที่ 17-20 ธันวาคม 2567 ณ โรงแรมสมิธไพเฮิร์ตคลับแอนด์โฮเทล จังหวัดปทุมธานี โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์กิตติคุณ นายแพทย์สุทธิพร จิตมิตรภาพ ประธานคณะทำงานเพื่อการพัฒนาศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญ และศูนย์กลางด้านความรู้ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ศาสตราจารย์ ดร.สุทธิศักดิ์ พงษ์ธนาพานิช รองคณบดีฝ่ายบริหาร และวิชาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และนางสาวดารินพร เจียมประดิษฐ์กุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานอุตสาหกรรม สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ เป็นวิทยากรในการบรรยายพิเศษ นอกจากนี้ยังจัดเสวนาในหัวข้อ แนวทางการนำผลงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารไปใช้ประโยชน์หรือการผลิตใช้งาน โดยได้รับเกียรติจากผู้แทนบริษัทที่มีประสบการณ์ในเรื่องการนำผลงานวิจัยสู่การไปใช้ประโยชน์ ประกอบด้วยผู้แทนจากบริษัทชัยเสรี Metal and Rubber บริษัท Army Sys Supply และบริษัท RV Connect เข้าร่วมการเสวนาแลกเปลี่ยนความคิด การสัมมนาครั้งนี้มีผู้แทนจากหน่วยต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกกองทัพบกเข้าร่วม เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ รวมทั้งปัญหาข้อขัดข้องต่างๆ ทำให้ผู้เข้าร่วมการสัมมนาได้รับองค์ความรู้ ทั้งทางด้านนโยบาย และงบประมาณในการสนับสนุน รวมทั้งแนวโน้มเทคโนโลยีที่มีผลต่อการวิจัย นวัตกรรม และได้แลกเปลี่ยนความคิด ประสบการณ์ในการนำผลงานวิจัยสู่การไปใช้ประโยชน์ วันที่ 24 ธันวาคม 2567 พลตรีระวีตั้งพิทักษ์กุล ผอ.สวพทบ นำกำลังพลเข้าชมนิทรรศการ อากาศยานไร้คนขับ เพื่อศึกษาข้อมูล และเพิ่มพูนความรู้ด้านเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ และระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ ณ บริเวณชั้น 1 หอประชุมกองทัพบก พระราม 9 โดยในการนี้ สวพทบ ได้ร่วมจัดนิทรรศการ ผลงานวิจัยและพัฒนา ในหัวข้อระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ ที่ทบ.ร่วมวิจัยกับสถาบันการศึกษาภายนอก ระบบเฝ้าตรวจ ระบบต่อต้าน และงานวิจัยในอนาคต การจัดนิทรรศการประกอบด้วยผลงานการวิจัย และพัฒนาการทางทหาร รวมทั้งสิ่งประดิษฐ์ทางทหารที่เกี่ยวข้องกับอากาศยานไร้คนขับ และระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ ของกองทัพบก